สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และ Facebook นะครับผม วันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ร้านแม่สำเนียงเปิดสาขาสองนะครับผม พิกัดที่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับผม สาขาหนึ่งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้ร้านแม่สำเนียงการเกษตร มีรถแทรกเตอร์เข้ามาน่าจะสิบรายการได้ครับ รุ่น เอ็ม เข้ามาสี่รายการติดจองไปหนึ่งนะครับผม วันนี้จะนำเสนอนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ ติดถนน วันนี้จะนำเสนอตัวแรกครับ เป็นตัว แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ปีห้าเจ็ดนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัวนี้ แอล สี่เจ็ด เอส พี นะครับผม ปีห้าเจ็ด รถเดิมๆนะครับ ยางใหม่สี่เส้น ผานหลังก็ใหม่ครับผม ผานหลังเป็นยี่ห้อ ซี เอ็ม ที นะครับ ผานใหม่ จัดผานใหม่ให้นะครับผม ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับผม ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับผม รถสีเดิมๆนะครับ สวยเดิม ทางร้านเน้นรถบ้านเดิมๆนะครับ หลังคาใหม่ อ่า ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับผม ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ ร้านแม่สำเนียงการเกษตรนะครับผม รถไล่นะครับ สีเดิมๆ สวยๆเลยนะครับผม ยางใหม่สี่เส้น ยางหน้าใหม่ ยางหลังใหม่ ผานใหม่ หลังคาใหม่นะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับผม สนใจติดต่อโทรสอบถามได้นะครับผม หรือใครผ่านไปผ่านมา ถนนเส้นชุมแพหนองบัวลำพู แวะทานน้ำทานกาแฟได้ครับผม แวะชมได้นะครับผม ตัวนี้ สี่สิบเจ็ด ศูนย์แปด เอส พี ปีห้าเจ็ด ชั่วโมงทำงาน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับผม รถเดิมๆ สีเดิมๆ ดูท้ายครับ สวยเดิมนะครับผม ผ่านก็ใหม่ นะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่น บาท ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับผม ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น M ครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ยางใหม่สี่เส้น ตัวนี้ปี ห้าเจ็ด นะครับ รถสวย ดูจาก หัวน็อตได้นะครับผม ยางใหม่สี่เส้นเหมือนกันครับผม ตัวนี้ด้านหน้าผันสาม นะครับ รถเดิมๆ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าเจ็ด นะครับ รถเดิมๆ ยางใหม่สี่เส้น ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร นะครับ สวยเดิมบาง นะครับ ทางร้านเน้นแต่รถเดิมๆ รถบ้านเดิมๆครับผม มา ให้พี่น้องชาวไร่ได้เลือกชมกันนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ พร้อมด้านหน้าผ่านสาม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ดูท้ายครับ สวยเดิมบางครับผม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ชั่วโมงทำงาน สามพัน สามพันเก้า ชั่วโมงนะครับผม สามพัน เก้า นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เก้าร้อยนะครับ เก้าเฉยๆครับผม สามพัน ตีว่า สามพัน ชั่วโมงนะครับผม สวยเดิมบาง เน้นรถบ้านเดิมๆนะครับ ทางร้านแม่สำเนียงการเกษตร ตัวนี้ สาขาอำเภอสีชมพูนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ถนนเส้นชุมแพสี ชุมแพหนองบัวลำพูนะครับ สาขาสอง ของร้าน แม่สำเนียงการเกษตร นะครับ ตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถเดิมๆ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ พร้อมดันหน้าผ่านสาม ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับผม ยางใหม่สี่เส้นสวยๆครับผม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับผมร้านแม่สำเนียงการเกษตร นะครับ ผมพามาชมตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เช่นกันครับผม ตัวนี้ปีห้าห้านะครับยางหลังใหม่ยางหน้าสวยพอได้นะครับ ถือว่า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้า ตัวนี้รถ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เพิ่งได้เข้ามาตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับผม สี่แสนสามหมื่น บาท นะครับเครื่องดีเกียร์ดี พร้อมดันหน้า ผ่านสามเช่นกันครับผม ดันหน้าผ่านสามครับ ยางหลังใหม่นะครับผม ดูท้ายครับ สวยๆเลยครับผม ตัวนี้ สี่แสนสามหมื่น บาทครับผม จัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้ปีห้าห้าครับผม ยางหลังใหม่ ตัวนี้ทำงานชั่วโมงทำงาน สามพันห้าร้อยสิบ ชั่วโมงนะครับผม สามพันห้าร้อยสิบ ชั่วโมงปีห้าห้า แป๊บสวยครับผม ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับผม ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับร้านแม่สำเนียงการเกษตร นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้โทรมาสอบถามมาคุยกันได้ครับผม ราคาก็คุยกันได้ครับผมทุกรายการเลยครับผม เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ มีสองตัวครับผม ตัวนั้นปีห้าเจ็ด นะครับยางใหม่สี่เส้น ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สวยนะครับตัวนี้ปีห้าห้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ดันหน้า พันสาม นะครับ พิกัดร้านตั้งอยู่อำเภอศรีสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ติดถนนเส้นชุมแพหนองบัวลำพูนะครับผม แวะมาชมได้นะครับ ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้เป็น New Holland ที ที เจ็ดห้า ครับผมยางใหม่สี่เส้น นะครับ แบตน่าจะหมดนะครับ ตัวนี้ New Holland ที ที เจ็ดห้า ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับผม ดันหน้าและฐานพวนนะครับผม สวยครับตัวนี้ ตัวแรงครับ แบตหมด ที ที เจ็ดห้า ครับ New Holland เจ็ดสิบห้า แรง ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับผม จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับ สภาพเดิมครับผม ดูท้ายครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆครับผม New Holland เจ็ดสิบห้า แรงนะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่น บาท โอ้ ราคานี้คุ้มครับผม ตัวใหญ่นะครับ ใครชอบของแรง คันนี้โดนแน่นอน ยางใหม่สี่เส้นครับผม ราคา สี่แสนสามหมื่น บาท ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม ครับผม ติดต่อสอบถามได้ครับผม ที่ร้านแม่สำเนียงการเกษตรสาขาสอง อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับผม หรือใครผ่านไปเส้น ศรีบุญเรือง ก็เจอสาขาหนึ่ง